รักตัวเองครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ แล้วตอนนี้คนที่รักมากที่สุดตอบได้ไหมว่าตอนนี้รักใคร ทุกคนก็จะตอบรักพ่อ รักแม่ รักลูก รักแฟน ลองดูซิว่าคำตอบในนั้นน่ะมีตัวเองอยู่ในคำตอบนั้นหรือเปล่าบ๊อบบี้ตอนอายุ สามสิบ เคยหลงลืมตัวเองมา ยี่สิบ ปีจำตัวเองตอนส่องกระจกได้ ตอนที่บ๊อบบี้อายุ สิบ ขวบนะหลงรักตัวเองครั้งล่าสุดตอนป สี่ แล้วก็หลงลืมตัวเองมาตลอดเลย โฟกัสเพื่อน โฟกัสคนข้างบ้าน โฟกัสแฟน โฟกัสพ่อ โฟกัสแม่บ๊อบบี้อยากจะถามทุกคนว่าเคยไหมที่ว่าวันนี้เราก็ไม่อยากเก่งบ้างก็ได้ ใครเคยเป็นบ้าง วันนี้ก็ไม่อยากจะรีบอ่ะ วันนี้ก็ยังไม่อยากจะสำเร็จอ่ะ เคยมีอาการแบบนี้ไหม ก็แค่อยากเอาใจอยู่กับตัวเองบ้าง แบบไม่ต้องมีใครมาคาดหวัง ไม่ต้องมีใครมาตัดสินบ๊อบบี้เคยมีช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ที่บ๊อบบี้พยายามเป็นคนที่ดีขึ้นตลอดเวลา เคร่งกับเป้าหมายมากๆ ถ้าไม่เป็นไปตามแผน ไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็รู้สึกเครียดและกดดันบ๊อบบี้วิ่งอยู่ตลอดเวลาบ๊อบบี้เพิ่งมารู้ตัวเองจริงๆว่าไอ้ที่บ๊อบบี้ตั้งเป้าหมายวางแผนแล้ววิ่งวิ่งตลอดเวลาเพื่อให้คนอื่นยอมรับยอมรับอะไรยอมรับในตัวเรานี่แหละถามว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงผลงานออกมาก็โอเคอะนะแต่ในใจเราอะแม่งโคตรเหนื่อยโคตรพยายามอะจนแบบลืมตัวเองไปเลยมารู้ตัวอีกทีก็ตอนอายุสามสิบค่ะเมื่อสามปีที่แล้วแล้วหลงลืมตัวเองวันนั้นก็เลยแบบก็นั่งเงียบๆไม่ทำอะไรเลยไม่ดูโทรศัพท์ไม่เล่นโซเชียลบอกตัวเองเลยบอกขอ social detox ก่อนไม่เอาอะไรสักอย่างไม่คิดถึงอนาคตไม่จดบันทึกงานว่าพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรไม่ทำอะไรสักอย่างแค่นั่งอยู่เฉยๆแล้วเอามือทาบอกไม่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะบอกตัวเองอยู่อย่างเงี้ยแล้วบอกว่าวันนี้ขอแค่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ก็พอนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองแล้วความเหนื่อยมันหายไปค่ะทุกคนแล้วมันก็จะมีคำตอบในตัวเองก็ไม่ต้องเร่งก็ได้ก็ไม่เห็นมีใครรีบเธอเลยก็ไม่ต้องรีบก็ได้นี่ก็ไม่ต้องคาดหวังก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลยพอรู้สติก็โอเคเริ่มรู้จักวางใจบ้างงานบ๊อบบี้เต็มสิบบ๊อบบี้ให้สี่พอบ๊อบบี้วางใจเต็มสิบบ๊อบบี้ให้เก้าเลยบ๊อบบี้ไม่ได้ออกแรงเองด้วยศักยภาพทีมงานบ๊อบบี้จัดการให้เรียบร้อยทั้งหมดเพราะคำว่าการวางใจการที่บ๊อบบี้ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดแบบนี้สิ่งแรกที่บ๊อบบี้เริ่มต้นคือบ๊อบบี้กลับมาหาใจตัวเองกลับมารักตัวเองนั่นเองกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองมาเห็นตัวเองในกระจกนั่นเองเป็นสิ่งแรกเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลือกตัวเองก่อนนะเดี๋ยวคนอื่นเขาได้รับเองเพราะว่าเราให้ตัวเองก่อนได้แล้ว